ตอนนี้ทุกคนกำลังเริ่มเข้ามาแล้วขอเสียงทุกคนหน่อยแล้ว วางโทรศัพท์มือถือแล้วเราตุยเย่เถอะ
ไม่กูว่ากดยอมแพ้เลยจบ
อุ้ยเขาบอกว่าหนังหน้าทอยไม่เห็นดีกว่าล่ะยังไง สวัสดีครับท็อปนะครับ วันนี้นะครับท็อปจะพาทุกคนไปเล่นเกม ROV กันนะครับ แต่ว่าวันนี้ท็อปไม่มาเล่นโหมดธรรมดาหรือลง rank นะครับท็อปจะมาเล่น 10 vs 10 นะครับ กับสังกัดท็อปทั้งสังกัดนะครับ บอกก่อนนะว่าเราอะเปิดตัวน่ะก็ปังแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปเข้าเกมกันดูเลยนะครับผม นี่นะครับก่อนอื่นก็คือเปิดเข้าเกมเลยแล้วก็สร้างโหมดก่อน โหมดบันเทิง 10 vs 10 สร้างแล้วก็เดี๋ยวชวนทุกคนมาเลย มา มาชวนมา ชวนมา คือ จะบอกว่าทุกคนเปลี่ยนชื่อกันทั้งสังกัดเหมือนกันหมดเลย อันนี้เปลี่ยนมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเพิ่งไล่เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ ตอนนี้ทุกคนกำลังเริ่มเข้ามาแล้วขอเสียงทุกคนหน่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเหยียบหางพวกมึงอุ้ยสวยอ่ะ
ขาดใครวะ
ขาดใครอ่ะ
ใครวะ
อ๋อขาดตาทอยขาดตาทอย
เอาพี่เดอ
อย่าเรียกร้องความสนใจแบบนี้ทอยก็รู้ว่าชอบทำแบบเนี้ย
อะไรออกมานานแล้วไม่มีใครเชิญเป็นไรอ่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่าทีมเราเน้นสวยไม่เน้นเก่ง ทุก
เน้นรวยโชว์ skin พอ
เออ ทุกคนคิดว่าแพ้หรือชนะ
ชนะชนะ
ชนะชัวร์
แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เริ่ม
ไม่ก็คือ พอฝั่งตรงข้ามเห็นพวกเราก็คือกลัวนะ แต่ความจริงเราเล่นไม่เป็นตั้งหลายคน
ไม่จะบอกอะไรให้นะก็คือเนี่ยจับคู่อีกครึ่งชั่วโมง
อะดีๆจับคู่ครึ่งชั่วโมงเหรอ
หูนานมากนะ
ไม่ตอนตอนนี้คนมันไม่ค่อยเล่นหรือเปล่ามันดึกแล้ว
ไม่กูดาวเยอะด้วยกูดาวแบบว่าห้าสิบสามดาวเลยอะ
ตรงนี้ห้าสิบสี่
ดาวแบบ
ไม่ไม่ในในเนี้ยมีใครยังไม่ขึ้นแพลตินัมหรือเปล่า <laughs> อุ๊ยเจอแล้ว
มาแล้ว
แพทครับผมอยู่แพท
เสียวว่า
แอสเซียว
เสี่ยวเออใครจะเล่นไม้กวาดใครใครไม้กวาดเวลสิบถ้าไม่สิบเดี๋ยวขอเล่นเอง
อะไรไม่กว่าอะไรอ่ะ
ไม้กวาดตัวอะไรวะ
เดี๋ยวเรียน
ตัวอะไรวะ
ลูเมียเหรอ
หรือเปล่าเดี๋ยวเรียนหรือเปล่าไม้กวาดอะไรเอ่ย
อ๋อ ไม้กวาดมาจากไหนวะไม่เคยเห็นไม้คนที่ไม้กวาดเลยอ่ะ
นี่ไงไม้กวาด
เฮโดล่ะเฮโด
โซดาได้โซดาได้ข่าวว่าเก่งก็แบกทีมด้วยนะ
คนอื่น
เออไม่ได้
เฮ้ยโซดาเก่งโซดาเล่นเล่น
ได้เดี๋ยวแบกไม่เป็นไรเว้ยพวกแก
โซดาเล่นเลน่าเก่ง
ไม่มันไม่ได้อัพ
ซีโร่คือใครวะ
ซีโร่คือไทย
ตัวอะไรเก่งมาก
มึงเราจะแพ้ไม่ได้เราอัดคลิปอยู่เข้าใจไหม
ไม่ได้เดี๋ยวฉันเล่นอลิสอุ้ยแล้วอลิสไม่ได้อัพอะไรเลยอ่ะ
ถ้าเวล
เอาตัวที่เวลสิบมาเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มอะเลสแดดเก่ง
เอาตัวที่มันขึ้นเลือดเลขสิบมา
เอามาหลอดอะมาหลอดก็โหดนะ เอามาหลอดมันปายี่สิบตัวลองเล่นดู
ไม่ใช่มันต้อง up skill ด้วยนะในโหมดเนี้ย
เออโซดาเลิศ ใครไม่มี skin ก็ลงเกมไปนะคะแล้วมันขาด
เออใช่ เว้ย เอ้าแรงมากเลยอะอ่ะ
ดู
ไม่มีสักอันเลยอะ skin อะ
ทำไมทุกคนต้องมูลลี่ความความ skin ความยากไอความรวยความจนด้วยอะแต่ว่า skin พี่ก็แพงนะ
เสียใจผม
โปเต้ไม่มี skin เหรอ
อืม
อย่าจะทำอย่างนี้
อย่าบูลลี่ อย่าบูลลี่
เว้ยแล้วฝั่งเขาเวลสิบหมดเลยอะแล้วฝั่งเราดูดิอีศูนย์ประมาณสี่สี่ห้าตัว
แล้วมีกูมีสิบกูมีสิบอยู่คนเดียวเป็นไรอ่ะ
เราไม่ต้องซีเรียสเรามาเล่นเพื่อความสวยงาม ไม่ได้มาเล่นเพื่อเอาชนะทุกคน แต่ก็อายอยู่นะอัดลง YouTube อะช่องล้าน sub อะ
เราเรียกเวลสิบวงมันใหญ่ปะ
ไม่รู้สิแล้ววงแล้ววงโซดาใหญ่หรือเปล่าล่ะหรือว่าวงพี่อินใหญ่
เออใหญ่ใหญ่
เป็นไรเออ
ฮะ พี่ท็อปพี่ท็อปเขาเป็นอะไรเอ่ย
เป็นไร
จวนจวนไม่ได้เล่นด้วยจวนก็กดออกคอก็ได้นะ
ไม่ไม่เข้ามาเข้าเข้ามาเข้ามาพูดเฉยๆอยากพูด
อืม ใครตายคนแรกเป็นหมานะกูบอกเลย
เฮ้ยมาแล้ว
เบลแจกเบล
ใครตายคนแรกเป็นหมา
เบลแจกเลยเบล
โอเค
อุ้ยทำไมมัน
ใครคนแรก
อุ้ยอีอลิสแรงไปป้า
เออ เป็นอะไรอ่ะ
ฝั่งนู้นมีเทลด้วยอ่ะ
เพิ่งต้นเกมควายวิ่งฆ่า
นี่ใครเนี่ยพี่โอมเหรอ
ก็มาฉันศาสนาอะไรนะ
อะไรไปไหนกูถาม
แล้วเทลวงแบบ
ปังจัด
โอ้ยกูโดนต่อยแล้วแม่ดูของกลับบ้าน
เออ
เฮ้ยนาตายาจะตายแล้วเหรอ
ใครเล่นนาตาย่าจะตายแล้วอ่ะ
โซดาไง ไม่มีใครยอมตายคนแรกเลยทุกคน
เป็นอะไรเอ่ย
ก็ใครก็ใครตายคนแรกระวังนะ
พี่ท็อปได้คนแรกชัวร์
มึงดูอลิสดิ โยนทีละสามคอ
จริงอลิสแรง
อุ้ยถ้าตกไอ้นั้นสบาย
ว้าย อีไทยเป็นหมา
เอ้า
ตามด้วยอีทอยเอ้ยพวกมึงจะตายหมดสิ เออนาตยามาว่ะ
ก็คนมันสวยอะตา
ไม่กูถามก่อนว่าสาปไปไหนอยู่ ไปไหน
ฟาร์มอยู่จ้า ไม่ว่างจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูสามาพอปามา
อืมนี่ที่นี่แรงจังวะ
อุ้ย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 ยังไม่ทำอะไรเลยจะตายละ ตอนนี้ฝั่งโปเต้โดนอ่าเปต้ากับเทลลุมนะครับผม
ไงวะ เดี๋ยวต้องไป
โปเต้กำลังไปช่วยครับโปเต้
เต้กำลังโดนลุมลงแหลกขู่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลยพี่โอม
เดี๋ยวทำ อุ้ยตายเดียวตาย
กูไม่กล้าไม่แล้วมึงลงล่างกันหมดเลยแล้วกูอยู่กลางกับไอ้ปอนสองคนแล้วมึงคิดว่ากูจะยังไงอ่ะ
แรงแรงแรง ได้ได้ได้
เฮ้ย
เอางี้กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย กูเดินวนไปวนมาอยู่เนี่ย
ไม่คืออยู่กลางกับปอนสองคนยังไม่ใช่อะไร
พี่โอมพี่โอมหยุด
กำลังไปครับ
กลับบ้านก่อนนะ
ไม่แต่เรา
มันอุ้ยบนบนบน
ตายแล้วเลิศอยู่นะปอนยืนเฉยๆไม่ทำ
เออ
น้อง
เอาเย็นจีที่ข่าวว่าแซ่บหรออะไรเอ่ย
กัดมาเลยบีบี้
ใครคือบีบี้เอ่ย
หมา
มามาอีลูเมียมึงมา มึงอยากมั่นกับกูเหรอ
พี่กอดพี่ท็อปสู้สู้พี่ท็อปสู้สู้
มาช่วยกูบ้างก็ได้นะ มันจะตายอยู่แล้ว เออ
เออ เฮ้ย
อลิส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 มันอลิสมัน
ขังแบบเออมากแม่ อุ้ยช่วยหนูด้วย
มึงมึงให้กูได้แบบว่าซับช่วยนิดนึงก็ยังดี
เฮ้ย
โอ้ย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 แรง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 อุ้ยไฟกูแรงมาก โอ้โห ใครตาย
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหบัสเออ
ตายซะ
เป็นไรออกมาเป็นไรมาก
โดนบัตโดนบัตฟันพังหมดเลยอ่ะ
แต่เขาเก่งว่ะเขาเขาคิวสิบแล้วอ่ะ
รอเลดเกมมาเบลต่อยทีเกาะเด้งแบบโอ้โห
ไม่
ไม่ไม่
ฝั่งฝั่งหนูคิวสิบ
โอ้โห
คือเขาเวลสิบเยอะนะ เอาดีๆ แล้วเราเวลสิบน้อย
ตายยังไง
ป้อมเราแตกแล้วนะพศ
เรารวมกลางเลยรวมกลางเลยเก๋ๆจบ
รวมกัน
ว้าย
กูกูกับอีไทยโดนต่
อุ้ย อะไรอ่ะ
หนูกับพี่อมก็คือ
โซดาภูเขา
เว้ยไม่ทำอะไรเลยจะตายแล้ว
มึงไอ้เมื่อกี้
อีเด็กป่ะ
เออเอียเลสอีเอลิเด็ก
สัตว์
อุ้ยแรงมากแย่งแบบผ่ากูด้วยฟ้าผ่า อุ้ยอุ้ย
มึง
ล้าง buff แล้วรีบรีบออกรีบออกล้าง buff แล้ว
เอา
วิโดนจับ
โดนขังอ่ะ
โอเค โอเค
โอ้โห
โอ้ยหมด
วางโทรศัพท์มือถือแล้วแล้วตุยเย่เถอะ
ไม่กูว่ากดยอมแพ้ได้จบ
เกมยับได้
พลิกไปไหนพลิกจากหน้าหน้ามือเป็นหลังตีนเหรอ เราบอกแล้วเราอย่าไปซีเรียสเรื่องแพ้ชนะเราเล่นเพราะความสวย
เออของตัวเองเจ็บ
เอื้อเอื้อตอนไม่ไหวแล้ว
เอ้า
มึงอาริสแรกไปไป
จบเกมเลยฝั่งเราอะ
อุ้ยโดนจับ
หนูมาแล้วพี่ท็อป
อะไรยังไม่ได้ขยับเลย
กัดมันเลยอย่าไปยอม
มันไม่ช่วยเลยเมื่อกี้
แก๊งดวงดาวของเราดาวตกแล้วนะ
ไม่พบอะไร
ไม่พบ อะไรเลย
ไม่พบอะไร
อะไรเออ
ใจเย็น
ปล่อยกูเราไปเถอะ
ไม่พบศพแต่พบผู้เสียชีวิตอะไรก่อน
อ๋อไข่ขำเหรอ
อะไรเตอร์ขายขำปะ
บัตรบัตรล่างพี่บัตรล่าง
เฮ้ยเอ้ย
ยังไง หลังหลังหลัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เอื้อ เอื้อ
ทีนี้เปรี้ยวนะกัดมาเลยบีบี
กลิ่นตัวปะ บีบีกัดมันเลย
แล้วก็
เอออีบีบีถูกมาก็
อย่าไป อย่าไป อย่าไปส่วนเขากากเราเล่นกากเองเราต้องโทษเราเอง
อุ้ยเจ็บเจ็บอังมาพี่หน่อย
เนาะ
ล้าง buff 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 ถือว่าเราทำได้ดีนะ เพราะว่าสกอร์ก็ห่างกันแค่ครึ่งเดียวเอง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงจริงๆอีส
แบกไม่ไหวครับ
หนึ่งเทป้าเจอกูมัน
ไม่เราไม่เวลสิบเยอะเพราะเขาเวลสิบเยอะ
อลิสอลิสอลิส อลิส
เจอหน่อยกูมาแล้ว แม่มาแล้วโซดา
บนบนบนอยากเห็นรอเรียกเก็บหนึ่งสิบอ่ะ
เดี๋ยวมึงเจอกูกูมาแล้ว เดี๋ยวได้รู้เรื่อง
เอ้ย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 อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห โดนจะแม่มเลย
อันนี้แรงเกิน
มึง
โอเค
โอเค จบจบ
ไม่กูเห็นเขาไปอ่ะเหมือนเหมือนเขาไปในดงมนุษย์ยูเราก็ตายกันหมดเลย
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวรีบไปช่วยแบบเดียวอ่ะอ่ะ
ผลจะตายกันหมดแล้วลูก
ฝนคนกลับบ้านนะฝนน่าจะโด
เละ
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น
นอเลสเตอร์หรอก
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ฝั่งมันตายเยอะอยู่
เย้หนู
อ่า
ไม่
กลับทำอะไรก่อน
ฝนคนเดียว
มึงเห็นไฟกูปะมันมันเผาไหม้ตามไปเรื่อยๆเว้ย
ถ้าถ้าถ้าใครโดนไฟอ่ะ
ไม่เคยเล่นโอเมนมันอะล็อกสิบตัวมันอันนั้นอะ
ตัวเลิก
กูลากมาแล้วกูลากมาแล้ว
มันต้องเราแบบเราต้องอัพเวลมันเวลสิบทุกตัวเว้ย
ใช่
ถึงจะโหด
เออถึงจะมัน
ถึงจะโหดเว้ย จริงหรือเปล่า
อะไรอ่ะ เหมือนเหมือน
โอเค
เหมือนบอทเลยอ่ะ
อุ้ย และได้ไปเอาสร้อยอังคารกันที่อะไรวะ
มาเขาจะหยามเราแต่ปล่อยเขาไปเพราะว่าเราเล่นไม่เป็น
เอ้ย
อีโคตรแรง
โอ้โห มันนะ
เลิศราฉ่ำ
ปล่อยไหมในเนี่ยเออ
บนไหมพี่บนอ่ะมันเหมือนมันจะเอาบนเราอ่ะ
ถอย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 ฝนถอย บัตรมาคือจบ
สู้ก่อนสู้หนึ่งแมตช์รู้ว่าสู้ไม่ได้ก็สู้ไปก่อน
เราบอกแล้วว่าเราไม่เน้นชนะเราเน้นสวย
เคตีป้อมข่อยไม่ได้สักป้อมเลยตอน
เน้นโชว์สกี
อื้อหือในป้อมค่ะ
นี้
อีควายบัส
โอ้โหแดง
ตาหน้าเดี๋ยวกูเล่นเองบัสแต่เดี๋ยวกูจะเล่นให้ดูว่าบัสของจริงมาเป็นยังไง
ไม่มึงบัตรเวลสิบหรือเปล่าเขาบัตรเวลสิบ
ว่า
บัตรเวลสิบบัตรเวลสิบ
บัสเวลสิ
บัตรของจริง
อีบัสโดนตลกไม่หรอก
บัตรเป็นไงอ่ะเวลสิบเวลสิบมันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้โหยังไม่ได้ขยับเลย
เคตายหมดอยู่
กระโดดทีแม่งดูเลือดเกาะแม่งเด้งดิโอ้โหดู
ตาย
เออ ตาย
ฝนเลยฝนคนเดียวแล้วลูก
ฝนฝนถอยเถอะฝน
ฝนป้อมมัน
ฝนฝนเราเก็บคลิปอยู่แต่มันคือแบบมันคือคือแบบอะนะ
ฝนไปฝนไปฝนห่อไปแล้วเดี๋ยวป้อมแตกโอ้โห
ใครก็ได้เป็นคนล็อกดีที่ไม่ใช่กูอ่ะ
เพื่อ
เอ้าโดนอีนี่อีกแล้วเอ้า
ฝนไปฝนจะตายอยู่แล้ว
เอ้า
โอเคโดนสองทีก็คือพี่เต้ไปเลยนะเมื่อกี้
ทำไม อันติ อันติอะไรวะ อันติอลิสทำไมมันแบบ
มันดูดเข้าวง
ดูดเขาอย่างเดียวเลยเสี่ยวชิบหาย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเนาะ
เฮ้ย
อัดคลิปอยู่นะอัดคลิปแล้วทุกคนเต้พูดอะไรได้ยินหมดนะ
ไม่เสี่ยวตาย เสี่ยว
อ๋อ
เคทุกคนรู้หมด
เร็วๆกูลากมันมาแล้ว
หนูเจ็บอ่ะ
อะไรโซดา
เป็นไรอ่ะ
ไม่แล้วกูอยู่ตรงกลางเนี่ยหนีกูกันหมดเฮียพอกูเปิดไปให้เนี่ยกูโดนลุมตีอยู่ตรงกลางหมดเลยแล้วคนหายไปหมดแล้วงง
เอาใหม่ เอาใหม่
จ้าเออจำป้อมแตกแล้วเหรอ
ตายเทล
โอ้ยโดนล้อ แม่อื้อไม่ไหวแล้วอื้อไม่ไหว
โอเค
มึงดูปอนกูชิลสุดแล้ว
แล้ว
เอาไฟไปแดก
พี่บอลเหมือนเดินเล่นอ่ะ ชิวไม่ไหวอุ้ยมันดูดเข้าวงจริง ดูดิอลิสอ่ะ
โอ้โหลิโคตรแรง
จริงจริงพี่ตามันดูดเข้าวงมันอ่ะ
เอออลิเวทเหมือนอลิเวทไง
กูบอกแล้วว่าเราแพ้ตั้งแต่เวล
ก็บอกแล้วไปเล่นสู้กันเอง
ไม
เออ่
แรงแรงแรง
ห้าเจอกันเองดีกว่า เออห้าค่านี้กับทัวร์นาเมนต์อ่ะ
ไม่ไม่แบบนี้แหละมันค่อยสามัคคีชุมนุม
แจกไอจีทำไม
มันแอบแคบนี้อยากเห็นเพราะหน้าว่ะ
เออแคปนี้อยากเห็นเบ้าหน้าว่ะ มันขนาดนั้นเหรอ
หน้าเลยเหรอ
โอ้โห
มันเวอร์
อุ้ยหนูแคปชื่อจีเปิดให้หนูอยากรู้ไม่ไหวใครเนี่ย
ไม่ถ้าเวลสิบเท่ากันเราก็ชนะปะเอออย่างนั้น
เออเอาจริงๆ กูเมนบ้างอีเดี๋ยวเจอกู
อีอีอาริสเนี่ยไม่ไหวแล้ว อือพี่เฮลเพื่อเพื่อเรียบร้อยครับ
เออ เออ มาดิคลิปมาแล้ว
พี่ทอยทำไมพิมพ์แรงจังเลยทุกคน
เดี๋ยวได้
เลิศ
อ๋อ
กูพิมพ์แรงกว่าอีกนะ
เลิศโอเค
ก็บอกแล้วว่าไม่เน้นชนะเน้นสวยเห็นไหมทุกคน
แม่ค่ะอย่ามันอย่าเลสเตอร์โง่
เออ
เฮ้ยแต่ถ้าชนะก็ดีกว่านะ
มันไม่ชนะหรอกเวลแค่เวลมันก็เกินกันแล้ว ฝั่งเรามีแต่เวลศูนย์
ใครอ่ะอีเต้ยืนพิมพ์อยู่กูรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่
อุ้ยเขาบอกว่าหนังหน้าทอยไม่เห็นดีกว่าล่ะยังไง
อุ้ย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 
โอ้โหของอลิสอะ
ยอมแพ้เธอทุก
เป็นผู้ชายค่ะ
กูว่าฝั่งนู้นเป็นกระเทยเหมือนกัน ฝั่งนู้นเป็นกระเทย
ปากแซ่บ
นี่สโลจังนี้นี่เอาสโลเอาเอาบัตเอาบัตเตอร์ไฟเลิศนี่เป็นอะไรคือหนูต้องการอะไรหรอแล้วมา
เอื้อเอื้อโอ้ย
โอ้โห
แล้วมึงดูครอบ
โอ้ยมึงดูไอ้นี่เพต้าเอาหู
แรงเกิน แรงเกิน
โอ้โห
เพต้าทุเรศจัดดูดิ
อุ้ยเพต้าโอ้เพต้าตัวนี้
เออ
ยาลิล่าเกินไปไหม
เออแรง
พี่ท็อปพี่ท็อป
ดูเพต้ากูไม่เน้นชนะกูเน้นด่าพอเจอกู
พี่ทอยหัวเร้อนทุกคน
จริง พี่เขาเป็นผู้ชาย
อย่ามาเก่ง
พี่ทอยคือรอเลี้ยวทุกคน
ส่องของจริงส่องของจริงได้บอกเลย
โอ้ยกูกำลังจะปิดช็อตนี้ให้มันจบเกมก่อนแหละเรียกกูกำลังจะบอกว่าเก็บมือไว้ติ้ว
ทุกคนเราแพ้แล้วว่า เสียใจ
ไม่ซีไม่ซี
ไม่ซี
นี่เดี๋ยวมันจะได้คันเดี๋ยวมันจะได้ไอ้แดงๆเอาไปอัพเวลได้
เออ เอาไปอัพเวลไปอัพเวล
มึงจะจะคิดจะอัพอีกเหรอ ดูดิว่าได้เท่าไหร่ ชนะก็ไม่ชนะกูถามแค่นี้ก่อน
ดาเลเตอร์ใช่ไหมได้
อย่างน้อยก็อัพเวลได้
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์
แล้วเหรอ
เลยเหรอ
กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ถ้าอยากเห็นพวกเราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาไว้นะคะ ขอบคุณนะครับ